สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานมื้อนี้อูมาที่นาพี่วันเนาะทุกคนเนาะ มานาพี่วัน มากับตัวกับพี่โลดเนาะ แต่พี่วันบ่ได้มานำเด้อ พี่วันบ่ได้มานำ มื้อนี้มาเบิ่งนาแล้วก็มาเบิ่งนาพี่วันเนาะ พี่วันว่ามีเฮ็ดนาอยู่พี่ แต่ว่าอูหันบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมาเนาะ โอ้ อันนี้เป็นต้นกระโดนตัว ต้นกระเดา ต้นกระเดาไม่พัก
แม่นติบ่ อู้ หางมดส้มแฮนอู
โอ้ หางมดส้มบ่แม่น
แง่บ่ เฮ้ย อันนี้นางเอกซองข่อยอันนี้
เออ
สาวปูเป้
<laughs>
นี่
แง่บ่
สร้างว่าไปแง่มันเนี่ย อยู่สวนบักหลายๆ คันเจ้าสิแง่นะ
ย่านบ่มากดิ
<laughs>
มีแต่มดนี่ละจ้ะ ยังบ่มีไข่
ยังบ่มีไข่เทื่อบ่จ้า
อ๋อ มีแต่มดจ้า ยังไม่มีไข่ปีเดียว <laughs> อันนี้เป็นนาพี่วัน บ่ฮู้ว่าจักไร่จักไร่โตย
อยู่นี่นี่วะ มี 10 กว่าไร่
10 กว่าไร่ อ๋อ
ได้ยินเพิ่นว่า 16 บ่
อู้ โตย ผักอันนี้กินได้นะจ๊ะ นี่
ผักหยัง มันมีผักแว่นผักหยังอีกเด้ออู
เก็บเมือบ่ เก็บมาไปกินกับแกงบ่
อันนี้ผักหยัง อันนี้ผักหยัง
บ่ฮู้ ฮู้แต่กินได้ แม่เคยพากิน
อ้าว บ่ฮู้สิไปกินมัน
ผักพาย
แม่นน่ะ พายที่ว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดยาเสน่ห์น่ะ
โอ้ย ใส่เลย
เดี๋ยวๆ อู ไปใส่
ค่อยเก็บผัก
ไปหั่นน่ะ
ใส่ผักแว่นอยู่ใส่
ผักแว่นส่วนหลายมันสิอยู่นาไฮ่นี่ แต่มันบ่มีละเดี๋ยวนี้
อ๋อ
สังเกตเบิ่งสีข้าวมันสิต่างกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันมีข้าวหลายชนิดอยู่ที่นานี่
ทุกคน อันที่ว่าจั่งใดวะ อันข้าวนี่ อันนาพี่วันนะ จะเป็นนาที่เป็นอินทรีย์อะทุกคนเด้อ จะบ่มีสารพิษเด้อ แต่ว่าสิเกี่ยวกับหว่านปุ๋ย <laughs> บ่แม่น
ไอ้โลด อันนี้บ่ได้ดำติ น้ำข้าวมันก็ขึ้นอยู่
แม่น อาจจะใส่บ่หลาย
คักอยู่เนาะ
แล้วมันตายเบิดตาย
หน่อย บ่ตายเสียเนาะ พอดีรอดเนาะ
อาจจะได้มาจัก 10 กรัมนี่ล่ะ
พี่โลด นานี่นี่ก็มีเห็ดอันเห็ดปวกออก เออ เห็ดอันเห็ดเพาะออกบ่ บ่ออกว่ะ
ตะกี้มีอยู่
ตะกี้มีเอ็นบ่
ตอนเรามาเฮ็ดใหม่
โอ้
นาตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ นาไฮ่นี่คิดว่ามันสิบ่ได้ล่ะ คิดว่ามันสิบ่งามล่ะ ที่จริงมันกะรู้สึกว่ามันโอเคอยู่เด้ เพราะว่าน้ำมันหลาย สังเกตเบิ่งว่าน้ำมันหลายแล้วมันก็สิย้านมันสิท่วมข้าวหั้นนะ ได้สูบน้ำออกตลอดเนาะ แล้วบังเอิญน้ำมันแห้ง
โอ้ บ่คิดว่าอันมาประเทศไทยแล้วแบบ มันยังคืออยู่บ้านเฮาอะนะ เห็นบ่เนาะ คืออยู่บ้านเฮาตัวเนาะ
แม่น
แบบว่ามีทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็เป็นธรรมชาติ บ่แม่นเสียงตัว ตุ้ย เฮาบ่ได้เอาสวิงมาซ้อนเขียดนี่ ซ้อนกบเลยนะ ซ้อนลูกปลานี่นะ เห็นบ่ ออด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  เสียงอีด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  ไป มาทางนี้เบิ่ง ทุกคน อู้ สิไปเก็บหมากกระถินอยู่หน้าสวน ป้า ตุ้ย อันนี้นี่แม่เพิ่นหว่านเอามันหมดเลยบ่
แม่น
บ่ได้ดำเอาอะ
หว่านเอาหมดเลย
โอ้ เป็นหยังคือบ่ดำ บ่ดำ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาปานนั้น
โอ้ ต่อยอยคะ ผักบุ้งเยอะมาก
แม่น อันนี้สามารถเก็บไปกินได้อยู่เด้ แต่คันมัน คือสิบ่มันแต่ว่าเจ้าเห็นวงกลมมันบ่
เออ
นี่นะ
เออไม่อยาก
<laughs>
ไม่อยาก
ควายบอกบ้าพลังเลย
ควาย
แมนควายฝีมือควาย
โอ้ยพี่ วันมีควายอีกว่ะ
แมน
โอ้อันนี้เป็นดินพี่วันเลยมัน
แมนหมดเลย
สุดยอดทุกคน
คิดแต่ว่านาให้นี่นะ2 ไร่แล้วนี่ นาให้ตัวนี้
แม่ แล้วมีคนมาเก็บเลยตัว
คนมาเก็บกับพี่สอนนี่แหละอยู่นี่ ไอสอนเนาะแล้วก็ลูกๆเพิ่น
โอ้ มีหอยเชอรี่เลยทุกคน
แมนหึ
เฮ้ย
หึ
เฮ้ย นกอู้ต้อยบงนกไป เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เห็น
โอ้ทุกคนอู้ผมคิดว่าอยู่ว่าประเทศไทยที่ธรรมชาติยังงามแห่งวันนี้ โอ้โห
ว้าโถ
โอ้คุณอะ
เป็นฝูงเลยเนาะทุกคนเนาะ
อุ้ยต้อยหอย
คุณจะเดินไปไหนครับ
ไปส่งผักค่ะ มาเก็บผักนี่เนาะ
โปเป้ยาวขี่รถไปขี่รถมาอยู่
โอ้เบิ่งแสงไหมตัวเบิ่งไหม เบิ่งด้วยตาเปล่างามบ่
กำลังงามนะทุกคนเนาะ
งามบ่
อยู่กล้องมันสิย้อนแสงนิดนึงแต่ว่าเบิ่งขึ้นนิดนึงก็งามเหมือนกันเด้
เออ เบิ่งพี่โรดยาง
กำลังย่างเท่ๆเลยเพิ่นย่างสำรวจเบื้องหน้าพุ่นเนาะทุกคนเนาะ คิดว่ามื้ออื่นนี่แหละหรือว่าสิมาตีดินอยู่นี่บ่ฮู้บ่มั่นใจคือกันเนาะ ว่าสิได้มาบ่ ถ้าเบิ่งตัวจริง
โอ้โห สวยงามมากๆทุกคน
ส่วนด้านหน้าก็สิเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเลย
แม่น ข้างหน้าจะเป็นสวนกล้วย ป้า พี่วันคิดว่ามีแค่แบบว่าเป็นสวนอยู่หน้าเฮือนเท่าหันซื่อๆเดะแท้จริงมีหลายกว่านี้อะตัวเนาะข้อยหาก็รู้ว่ามีหลายแฮง
แม่น
อู้โตย อันนั้นเป็นไผ่อันไผ่บ้านเฮาตัวนั้นน่ะ
ไผ่พงศธรว่ะ
บ่แม่นไผ่ป่า
มีได้ข้อยไปเห็นมื้อนั้นข้อยยังเห็นนออยู่
เห็นบ่ ไปเบิ่งบ่
แต่เอาก็บ่เอาดอก
ไปเด้ เป็นหยัง
เอาหยังนาคันนออยู่เฮือนมีเต็ม
โอ้เนาะอันนี้คันถ้ามันยาวเอาไปเผาเฮ็ดเมนู เฮ็ดเมนูอัน อ้อมใส่หมูสามชั้นกินแซ่บเดะ
แซ่บก็ยาไป
โอ้
<laughs>
คุณไม่อยากกินเหรอ
คุณเบิ่งอันไฟฟ้านี่ไหมไฟฟ้าอัน ละเสาไฟฟ้านี่นะ
เสาไฟฟ้าแรงสูง
แมนมาแต่ประเทศลาวก่อนนี่
แม่นเหรอ
แมน
เอ้าแม่นเหรอ
แมนหยังวะ
อ๋อ
เป็นไฟฟ้าที่ว่าส่งขายให้กับประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ
อ๋อ จะพูดมาค่ะ
เป็นเสาไฟฟ้าแห่งศูนย์ ไอ้โรดบอก
โอ้โยดบอก
ไอ้โรดว่ามาแต่ลาวได้นะไอ้โรดว่าถามมึงแม่บ่เชื่อ
พี่โรดโตเสาไฟนี่มาแต่ลาวอ่ะ อ๋อ จะ
ไปอุดร
ไปอุดร
ไปไอ้เดี๋ยวตัวไปนะตัว
ฮะ
ยังเกาะมาเชียงนะ
โอ้
อืม
ทุกคนแต่ก่อนอู้ยังงงอยู่ว่า ขายไฟฟ้า ขายกันเนาะเด้อเนาะแท้จริงแล้วขายต่อเสาไฟ <laughs> แต่ก่อนยังงงอยู่ว่าขายไฟฟ้าแล้วขายเดี๋ยวเอาไปไฟฟ้าไปแนวเด้อ
ไอ้โรดเสียหยัง
ตรงหูมันบ่สูงปะ ไปรีวิวทางอะไรตัดหญ้าให้หน่อย
อ๋อ
รีวิวฟังก่อนไปเลย
เอ้าเมื่อกี้ปูเป้ขี่รถจักรไปทางไหน
พุ่น
อ๋อเอามาทางพุ่นวะ
แมนอยู่แถวทางหน้า
อยู่หันวะ
ไปเบิ่งควายเพิ่นบ่
อยู่ไหน
ไปเอาไปทางนี้บ่
ได้ แสดงว่าคุณมาตลอดใช่ไหมคุณประกัน
มาหลายเทื่อแล้ว
อืม
วันนี้ก็มาแล้วล่ะมาลิ้นมาเที่ยวอยู่นี่มีห้างนกอะไรพร้อมใดห้างนกแบบสวนเด่นนะ
โอ้ เนาะหลายเลย
อยู่นี่นี่ค่อนข้างว่างามแฮงเนาะทุกคนงามหลายเลย นี่ทางนี้ก็สิมีข้าวแซมมาเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันสิมีเม็ดข้าวเด้ไหลออกมาจากนี่นาให้นี่เป็นนาที่ว่าหว่านก้อนหมู่เลยทุกคน ค่อนข้างว่างามหลายทุกคนซ้ำนี่ถือว่างามหลายละ เพราะว่าประเทศเขาว่านาหว่านเนาะทุกคนเนาะ
แล้วก็มันเป็นข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์ค่ะนะเป็น
แมน
บ่ได้มีสารเคมีอะ
อีกบ่โดนเพิ่นก็สิเอานะพวกน้ำมักเนาะทุกคนสิเห็นทุกคนสิเห็นเป็นถังไปถังอยู่บ้านเอพีวันบ่เราเอาหลายลิตรเลยทุกคนเอามาพ่นเอามาหว่านเป็นทั้งข้าวอินทรีย์เนาะทุกคน
โอ้ ที่เป็นน้ำมันอันเป็น อันเฮือนที่น้ำมักค่ะนะไม่เอามาพ่นข้าวเนี่ยมันบอก
แมน แมนสิเอามาใส่ข้าวนี่แหละเอาผสมกับน้ำแล้วก็ใส่ข้าว
นี่ทุกคนเกษตรกรตัวจริงลงมือเฮ็ดแท้ๆ
ประหยัดหลายอูใส่แต่บวงสองบวงหนึ่งกับน้ำได้ประมาณ20
แม่นบอก
ลิตรพุ่นน่ะ
บวงหนึ่งสองบวงนะพรสอลิดโอ้โห
หรือว่า5 ลิตรวะลืมเลย
ป้าทุกคนเห็นบอกไผ่อันนั้นจะเป็นไผ่ป่าเนาะอยู่บ้านน้องอูจะไปกินไผ่แบบนี้แหละ
ผมมั่นใจ ออกได้ไหนมีนอได้ไหนบ่
แม่นไปเบิ่งปะ
มันน่ะเห็นนั่นหนึ่งบ่ได้มันไปบ่ได้หั่นน่ะ
เนี่ย
มันบ่มีคันมัน
นี่คันไปนี่
แถวนั้นมันเป็นแดนของคนอื่นแล้วนะ
นั่นน่ะ
บ่ไปดอกโอ้เด้ๆอันนี้แมนอยู่นี่ใกล้ๆนี่ซูมเข้าไปเอาก็ได้
โอ้โห เห็นบ่
น่าจะเห็นอยู่นะ
นี่
นี่
หน่อไผ่ป่า
อันนี้สิแม่นหมดเนาะไผ่ป่าแล้วนอที่ว่าสิต้องกินมันก็อยู่ลุ่มพี่
อืม
มันมีหลายนอยเลยทุกคนทางนี้อีก
แม่น
เห็นบ่ตัวนี้แห้งหลายตัวนี้
อืม
นี่ เบิ่งแล้วนี่ละฮู้โลดว่ามันมีนอเดี๋ยวนี้
แม่น
ฮู้ได้บัดนี้เบิ่งจังไดมันจึงสิมีนอ
<laughs>
ไปอยู่นำอูลองซานโดนโพด ไป
ไป ควายใส่ตัว
ควายวะ เด้
<laughs> บ้าแล้วนะ
<laughs>
หลายๆคนก็ถามน้องอู้เนาะเออเมื่อใดน้องอู้ซี กลับเมื่อใดไปแผนนี้แผนไปใส่ได้ให้คำตอบบ่ได้ทุกคนเพราะว่าบ่ฮู้มือ อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ พี่วันกะดีได้ทุกคนดีแฮงเลย แบบต้อนรับเฮาดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แฮงแต่ว่า อันเพิ่นหั้นน่ะยังเข้ากับเฮาได้ดี
แม่นเป็นผู้ใหญ่ที่นิสัยเด็กน้อยบ่หยอก
เออ บ่แม่นมันเป็นความหมายว่าอั่นปรับสภาพแบบว่าเฮ็ดให้เราบ่เก่งหั้นนะ
แม่น
เออ
เพิ่นสิเป็นแบบว่าสมมุติว่าเราเห็นเราเก่งๆตามที่ตัวเบิ่ง
เออ
จากที่ว่าเราเอาคนอื่นมาน่ะ
เออ
เราสิหาให้คนอื่นมีแนวเฮ็ด มีแนวลิ้นมีแนวเฮ็ดตลอดไปนั่นแม่ไปนี่แม่หยังประมาณนี้นะเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เราอยู่ได้
แม่น แล้วก็เดี๋ยวนี้ฮั่นอู้กับต้วยก็สอนพี่วันเรื่องเฮ็ด YouTube แล้วอู้เรื่องเฮ็ด YouTube แล้วก็จะเฮ็ดพี่วันก็แบบเดี๋ยวนี้กำลังไปได้ดีแล้วต้วยเนาะ
นี่ แม่น
ดีใจนะพี่วันอู้
เราก็ดีใจที่ว่าเราไปอยู่นำเพิ่นแล้วเฮ็ดให้เพิ่นไปได้ดีนำ
แม่น
เจ้าเห็นรังนกมันมีนกรังนกตัวผู้รังนกตัวแม่บ่
ว้าหางนกเต็มเลย
แม่นรังนกข้างเทิงสิเป็นรังนกตัวผู้เนาะเดี๋ยวตัวสิซูมเข้าให้เบิ่ง นี่ อันนี้เป็น ตัวยาวๆนี่เป็นรังนกตัวแม่เนาะทุกคนทุกคนสิเห็นตัวสั้นๆเขียวๆนี่บ่นี่
เอ้า
ตัวนี้เป็นรังนกตัวผู้เด้อไว้สำหรับคนบ่ทันฮู้เนาะ
ตัวไหนหางนกตัวผู้
เด้ตัวนั้นเด้
เขียวๆอ่ะ
เด้ตัวเขียวๆอันนี้ตัวมันมีแนวจับน่ะจะเห็นบ่มันเป็น
ตัวนี้ดิ เออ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 
สองปล้องนะ สองปล้องมันสิเป็นรังนกตัวผู้
เอ้ามันบ่มีมันนกบ่อยู่แล้ววะนี่
อยู่
เอ้า
ส่วนหลายแรงๆตอนนี้มันบ่อยู่ละ
เอ้านี่หางมันตกลงมาที่อะไรนี่
ฮะกะยามัน น่าจะหล่น
นี่ทุกคน
รู้นะ
ฉันรู้นะ
สรู้นะ
ว่าเธอคิดอะไรอยู่ <laughs> ป้าทุกคนไม่อย่าง
<laughs>
อูเกิดมาอูบ่เคยเห็นหางนกหลายไปจักเทื่อเคยเห็นแต่หางน้อยๆป้าอยู่ประเทศไทยนี่หางนกหลายแฮงอันนี้บ่ฮู้ว่าหางนกหยังเอาทุกคนถ้าไผฮู้คอมเมนต์มาได้เบิ่งไหมที่มันจะเป็นแบบ
แมน
พันกันแฮงเลยเห็นบ่ตัวเบิ่งไหม
หางนกจิบหางนกจาบอย่างนี้ลืมละ
ความมา ทุกคนเบิ่งไหม อันขนาดนกเป็นตัวน้อยๆนะมีปากน้อยๆแค่อันเดียว
ขอจับแน่
สามารถเอาเทื่อละเส้นแบบนี้นี่นะมาสร้างเป็นหางนกเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยจนสามารถใหญ่ปานนี้
แมน ให้คนเฮ็ดแท้ก็ยังลำบากนี่ให้คนเฮ็ดนี่นกมันเอาใส่แต่ปากซื่อ
แม่น แม่น ฉะนั้นคนเฮาเนาะเกิดเป็นคนมาต้องบ่ยอมแพ้ มีครบ32สินะ ไปใส่มาใส่ต้องแบบดุมั่น ตื่นแต่เช้าบอก
มันได้เฮ็ดหน้าจริงจังอีก
มึงนะช่วย <laughs> บอกตัวเองช่วย อ่ะเอาไว้นี่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน มันตกลงมาเมื่อกี้นี้ ไป อุ้ยอันนี้ก็ตกอีกอะตัว
อันนี้ห้างนกตัวผู้นี่ สังเกตเบิ่ง
มีสองรู
มันเป็นบอลจับได้นะ
แม่นบ่
เป็นแง่งๆให้เป็นบอลจับนะ
หลายๆคนก็ว่าเนาะน้องอูฮานันอยู่ลาวไปให้อยู่ไทยมานะ <laughs> ก็คืออันในเมืองฮานันสิไปอยู่ทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ฮันแบบอยากมาเลาะธรรมชาติอยู่แถวนี้ก่อนหั้นนะอู้บ่คิดเลยว่าอยู่แถวมาประเทศไทยแล้ว อาหารการกินสิอุดมสมบูรณ์แฮงบ่ว่าสิเป็นผักบ่ว่าสิเป็นหน่อบ่ว่าสิเป็นอันเดอหั้นนะมันคล้ายๆคือความรู้สึกของอูคือบ่ได้ห่างจากประเทศลาวเลยอะนะคืออยู่ลาว <laughs> ก็บ่คือนิดนึงก็สิคือภาษาคำเว้าหน่อยหนึ่งเว้าแตกต่างกันไปหน่อยหนึ่งครับครับค่ะค่ะประมาณเนี้ย
แม่น
นี่คุณตัวโยยคุณดูสิ อันนี้จะเป็นส้มผักติ้วนะคะ แม่นบ่โอ้กินบ่ได้ตัวนี้กินตัวนี้กินบ่ได้ ตัวนี้กินบ่ได้ เวลาเราสังเกตตัวผักติ้วนะ ตัวนี้มันจะเป็นขนเห็นบ่มันเป็นซาซาเบอร์มันนะ เบอร์มันจะบ่เรียบจะกินบ่ได้ตัวนี้มันจะบ่ส้มตัวนี้นะ ส่วนตัวที่มันส้มเบิ่งเด้อตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้แม่นบ่เดี๋ยวขออู้เบิ่งเด้อ ตัวนี้ก็บ่กินบ่ได้คือกัน โอ้ทุกคนสวนพี่วันนะกว้างแท้กว้างว่า ตัวนี้ได้แม่นบ่นี่
กินโลเล
อ่ะ กินบ่ได้ ขม
บ่ทุกคนทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนกล้วย
สวนกล้วย มื้อหน้าที่ลองอันสวนพี่วันน่ะ ตำกล้วยกินก่อนเอากล้วยน้ำไปเลยมาตำกินแต่ว่าจะเอากล้วยน้ำที่เป็นแบบว่าตัวที่มันบ่สุก ตัวที่มันบ่ทันแก่ อ่อนๆ มื้อนี้ไปย่างไปเบิ่งสวนพี่วันคนเดียว ตัวนอนเจ็บท้อง
เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บอยู่นี่
ตัวท้องบ่ดีอ่ะทุกคนเนาะ แต่อย่างน้อยหนึ่งก็เจ็บท้องเจ็บท้อง คือเขาอยู่นาเนาะตัวเนาะ
แม่น บรรยากาศที่แรกมันบ้าน
แต่อูรู้สึกว่าอูอยู่แบบนี้สบายใจกว่า อยู่บ่อนที่มีรถติดอยู่บ่อนที่มีรถหลายๆ
เพราะว่าโออยู่มักอยู่ร่องซาน
แม่น มักบรรยากาศบ้านๆน่ะมักแบบอีหยังที่ง่ายๆสบายๆบ่มักอีหยังที่หรูหรา แต่เงินหนานี่ก็ชอบ <laughs>
เด้ เป็นควายเผือก
โอ้
นี่แหละบอกว่าพลังตัวดำๆมาเด้ มีลูกเลย
บักบ้าพลังไม่อย่างสิมีลูกตัวแม่ตัว
หัวหน้าควายอีเผือกมันมีลูก
อ๋อ
ແຕ່ວ່າຕົວດຳມັກບ້າພະລັງນະ. ແມວທາງນີ້ແມ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄວາຍເຜືອກ. ມັນຊິຫວງລູກມັນນະທຸກຄົນເນາະ. ເບິ່ງໜ້າມັນທຸກຄົນ ບໍ່ເປັນມິດຈັກໜ້ອຍ ຄືຄວາຍແຄະນີ້ແຫຼະ. ສະຫວັດດີຄັບພີ່ສອນ.
ປ້າ ອັນມື້ນັ້ນອັນອູ້ໄປຊື້ອັນຜັກເນົ່າຢູ່ຕະຫຼາດ <laughs> ຜັກຄະ ເອີ
ອໍ
ຢູ່ສວນພີ່ວັນເຕັມເລີຍ.
ເພິ່ນຢູ່ສວນເພິ່ນມີຫຼາຍບໍ່?
ໂອ້ຍ ມີດ້າມສອງສາມຕົ້ນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນຍອດອ່ອນບໍ່ອອກເທື່ອ.
ກະເອົາບໍ່ລະ ດຽວຕັດໃຫ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ ຖາມໄອ້ໂລດກ່ອນ.
ອັນນີ້ບໍ່ມີໜາມ ມີຕໍດຽວ.
ຫຶ? ອໍ ຜັກຄະ ຜັກຄະໄຮ້ໜາມຫວາ?
ບໍ່ໄດ້ຕັດ
ໄຮ້ໜາມອີ່ຫຼີກໍນີ້.
ຕັດກົກໄປຊຳມາຕົວເນາະ.
ຫື ວ່າຊິເອົາໄປປູກຢູ່ ໄປປູກຢູ່ສວນຕົວ. ຄືມີແຕ່ກົກດຽວຊັ້ນ ກົກອື່ນເດ້ຊັ້ນ?
ຄືມີໜາມ ເພິ່ນປູກແຄ່ຕົ້ນດຽວ. ແຄ່ຕິດຮົ້ວນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ຂະຫຍາຍບໍ່. ແຕ່ວ່າແຄ່ເຄີຍໄປຂະຫຍາຍຢູ່ທີ່ນັ້ນ.
ໂດຍ ໄປໃສອູ?
ກັບໄປກິນຢູ່ໜ້າບ້ານ.
ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ທາງເຂົ້າສວນພີ່ວັນເນາະ ມີຜັກກະຖິນ.
ມັນແກ່ແລ້ວອູ. ໂອ້ ຕົວອ່ອນກໍມີເນາະ. ເຈົ້າຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ກິນເອີ ຍັງບໍ່ກິນນຳຂ້ອຍຫວາ?
ເຈົ້າຊິໄປເຮັດຫຍັງກິນ? ເອົາ ປິດເອົາ.
ສົມໃຈອີສັນມາກ. ໂອ້
ເບິດ ບໍ່ເຫັນ.
ເປັນຫຍັງດອກ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ທາງນີ້ກໍຊິເຂົ້າໄປຕົວເມືອງໜອງຄາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ວັດໂພໄຊ ຕະຫຼາດອິນໂດຈີນ ສະພານມິດຕະພາບໄທລາວ. ພໍແລ້ວບໍ່?
ຮະ?
ເອົາລົງຫັ້ນບາດນີ້ ເອົາ.
ก็ชอบจริงๆ เหมือนกันอยู่เนี่ย ว้าว
เอาหญ้าเนเปียไปกินนำบ่
โอ้ หญ้าที่อันแม่เขากับข้อยไปเอามาแกงก็นี่
<laughs>
นี่ โอ้ มันเริ่มแก่แล้วตัวเนาะ นี่ ทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเป็นสวนพี่วันเนาะทุกคนเนาะ นอกจากที่มีอยู่บ้านอีหยังก็ ตำบล บ้านหนองกอมเกาะ
แม่น
บ้านหนองกอมเกาะแล้วก็
บ้านแจ้งสว่าง ตำบลหนองกอมเกาะ
ตำบลหนองกอมเกาะเนาะทุกคน แล้วก็ยังสิมีสวน พี่วันเพิ่นก็ยังสิเฮ็ดเป็นสวนกล้วย แล้วก็มีนาเนาะ แล้วก็มีปลูกผัก สวนครัว แล้วก็มีพวกตะไคร้ใบมะกรูดอีหยังหั้นแหละเต็มเลย เพราะว่าอันนี้แต่สวนนี้หั้น เพิ่นจะมีคนงานของเพิ่นที่มาเฝ้าเนาะ
มีหมากนัดนำ
อู้คิดว่ามีแค่นั้นเด้ อู้บ่ฮู้ว่ามีอยู่นี่ มื้อนี้พี่โรดพามาจึงค่อยฮู้เนาะว่ามี แต่ว่าโต้ยหั้นฮู้ดนแล้ว เพราะว่าโต้ยหั้นมาตลอดเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ก็อู้ก็พามาเบิ่งธรรมชาติที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะ บ่เคยคิดเลยว่ามันจะยังมีหลาย ยังมีคงธรรมชาติหลายปานนี้ เพราะว่าสังเกตเบิ่งสัตว์เนาะ โตนก โตหนู โตกุ้ง โตปลาเนี่ย อยู่ทางนั้นพุ้นหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ กะขอบใจทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เนาะ กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย